ปัญหาหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้สูงอายุที่มีอายุมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อคุณแม่เรานั้น เกิดความไม่มั่นใจนะครับไม่อยากเดินทางไปไหน ไม่อยากออกจากบ้านหรือไม่อยากไปท่องเที่ยวไหนนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือในเรื่องของปัญหาห้องน้ำครับหรือภาวะปัสสาวะเล็ดนั่นเองครับซึ่งภาวะปัสสาวะเล็ดนะครับสามารถเกิดได้หลายสาเหตุนะครับแต่สาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุมีปัสสาวะเล็ดนะครับก็คือกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานมีความแข็งแรงที่ลดลงครับและยังเจอภาวะนี้ได้บ่อยในคนที่คลอดบุตรทางช่องคลอดครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็มีเทคโนโลยีเก้าอี้ Emsella นะครับซึ่งเป็นเก้าอี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปลอดภัยนะครับไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานมีการหดตัวและแข็งแรงขึ้นครับซึ่งเก้าอี้ Emsella นะครับก็ผ่าน USFDA นะครับในการรักษาภาวะปัสสาวะเล็ดนะครับแล้วก็กระชับช่องคลอดให้ดีมากขึ้นจากภาวะกล้ามเนื้อหย่อนครับวิธีการรักษานะครับเพียงแค่นั่งเฉยๆบนเก้าอี้ Emsella นะครับเป็นเวลา 28 นาทีนะครับจะสามารถเท่ากับการขมิบ 11,200 ครั้งได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือสอดใส่ใดๆครับซึ่งโปรโตคอลการรักษาเครื่องนี้นะครับก็คือนั่งสัปดาห์ละ 2 ครั้งติดต่อกัน 6-10 ครั้งนะครับจะเห็นผลชัดเจนตามงานวิจัยครับเก้าอี้ Emsella นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับอันที่1เลยนะครับเหมาะกับคนที่มีภาวะปัสสาวะเล็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เริ่มสูงอายุหรือผู้สูงอายุแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายครับข้อ2นะครับคือคนที่คุณแม่หลังคลอดหรือคุณแม่ที่มีคลอดตามธรรมชาติหลายคนนะครับซึ่งจะมีภาวะในเรื่องของช่องคลอดไม่กระชับจากกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มีในเรื่องของลมออกทางช่องคลอดนะครับหรือช่องคลอดไม่กระชับนะครับข้อ3นะครับคนกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นในลักษณะคนที่ต้องการจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับหรือต้องการจะเพิ่มความรู้สึกทางเพศก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับซึ่งเจ้าเครื่อง Emsella นะครับก็จัดว่าเป็นเครื่องมือที่ปลอดภัยสูงนะครับและก็เหมาะกับทุกวัยนะครับตั้งแต่วัยกลางคนจนไปถึงวัยสูงอายุได้เลยครับ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเล็ดนะครับหรือคนที่มีปัญหาช่องคลอดไม่กระชับมีลมออกทางช่องคลอดนะครับสามารถรักษาด้วยเครื่องนี้ครับ